โอเค เออหวังว่าคลิปเมื่อกี้ที่ถ่ายจะไม่หายนะ เอ่อ ของ Inventory full ฮะ อ๋อ ตรงนี้ น่าจะบัก ต่อไปก็ต้องขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ วิ่งวนไปเรื่อยๆ เอ่อ ต้องขึ้นไปให้สุดเลยใช่ไหม เอ่อทำมาสุดอยู่ตรงนี้ปะ อ่ะ ไอ้นี่ละ ใช่ เพราะฉะนั้นต้องมาทางนี้ เพื่อไปเกาะตรงนู้น วิ่งไป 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 กระโดด ปัง อู้ เกาะอื่น โอเค คนนี้ ตรงนี้คนน่าจะมาเยอะ โอ้ย แหลกเลย แหลกเลย โอเค มาฟาร์มของก่อน ต้องเผื่อพื้นที่ไว้ด้วย โอเค ฮะ gunpowder เอ๊ะ อ๋อ เข้าใจละ <laughs> Creeper shit อืม เต็มเต็ม เพื่อนข้างหลังโว้ย คือโคตรอันตรายอ่ะ เออ นี่ทางขึ้น มันต้องลงดิ ไอ้ตรงนี้ได้อะไรอ่ะ ขุดไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เออ เพื่อสปีด พิ้ว ฮะ อ๋อ คือลิฟต์ โอเค แต่อันนี้น่าจะมีไดมอนด์มั้ง หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้มันมีไดมอนด์ไหม แต่ก็จะลงไปขุดต่อ อืม เย้ creeper โอ้ อ่าฮะ ต้องลงลึกเรื่อยๆ ตรงนี้ ลาพิษยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องขุด โอเค ยังเป็นยังเป็นซอมบี้อยู่ อืม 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 ดีนะตีรัวได้อะขี้รัวรัวตีติดขี้รัวรัวเกมมิ่ง อืม อืม จากหนึ่ง งั้นก็วิ่งไปเลยแล้วกันไปสุดเลยละโวย หรือไปคอยหายเพื่อตายโดยซอมบี้ เพื่อตายโดยม็อบ ทางนู้นทางนู้น ต้องลงต้องลงไปตรงนั้น คือต้องวิ่งไปตรงนั้นกว่าจะเจอเพชรอะเออ เอาง่ายๆ ทางนี้ใช่ไหม น่าจะ ทางมันงงๆอะ creeper ตามไม่ทันหรอกโว้ย เพื่อเร่งความเร็วเพิ่ม นี่ไง lapis นี่แหละตัวอันตรายเลย เลือดมันเยอะ แต่ damage มันก็เยอะเช่นกัน แม่ขอเล็ก lapis แล้วโว้ยวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ ปุ๊บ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  The Matrix อืม เนี่ยได้ชั้นเพชรละ ลงไปอ่ะ อ๋อ เฮ้ยพี่เคอร์บี้ เฮ้ยอย่าบอกนะตีอ่ะ ไม่ไม่ตีนะ โอเคปะ โอเคปะเนี่ย อ๋อโอเคไม่ตี ปลอดภัย อืม อันนี้ redstone เหรอ อ๋อเหรอ โอเคงั้นขุดไปหน่อยก็ได้เออ slime ชั้นล่างเหรอ ไม่รู้แหละ แต่ขุด redstone ไปก่อน ขุด redstone เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ เรามาบล็อกอะไรทิ้งดีอ่ะเอาอะไรทิ้ง บล็อกหินทิ้งแล้วกันนะ เอาเอา redstone มาวาง กันไว้ก่อน ดีนะไม่ตีอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ยบล็อกอะไรอ่ะ เอ๊ะ บล็อกอะไรอ่ะ เมื่อกี้โยนทิ้งเหรอ เอิมน่าจะบั๊ก อ๋อ อือหือ มีคนตายหนึ่ง เอาไม่ได้ด้วย โอเค ต้องลงต่ออ่ะ ตรงนี้ วิธีคือง่ายๆคือตายโอเค อือฮึ ชั้นเพชรปะ อ๋อ ที่ฟาร์มสลามเหรอ สลามฮิว แล้วเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ เลือดน้อยอยู่ อืออ่ะจะตีโคตรแรงเลยโว้ย นักการธนูเลยอ่ะ มันขวางทางเลยเว้ย โอ้โห ฮะ บาเรลล็อก มันขวางทางคือไปแตะไม่ได้เลยอ่ะ ตัวอื่นยังพอแบบ หลบได้นะแต่นี้มันแตะไม่ได้ โอ้โห ก็คือถ้าคนมาตรงนี้เก่งๆอ่ะจุกได้นะ จุกได้ อุ้ยแหละ โอ้โห บอกเลยถ้าคนเก่งๆอ่ะจุกได้ แต่ถ้าคนกากๆอ่ะจบชีวิต แวบ โอเค ปิ้งอะพี่ตูน จริงๆตรงนี้ตกตายได้นะ แต่ไม่มีทางให้ตกไง เออ อยากได้ระเบิด เอ้ย ระเบิดได้ปะ ไม่น่าได้ เอิ่ม โอ้ยแหละ เอียง เติมที่เอนชาน อ่าฮะ ถ้าใส่ดาบทอง มีเควส อ๋อ สมัยเวนออฟโทพอร์ต ต้องใช้เวนออฟโทพอร์ต ใช้ เอ็กซ์ พี เหรอ โอ้โห เวนออฟโทพอร์ต มีถึงระดับห้า อันแรกคือสิบ ตอนนี้มีเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย ดาบ โอเค คิดว่าดาบหาย ดาบหายใช้มือทุบต่อทุบมอนเลยอะ อ๋อ มี อืม โหลด อืมฮึ โอเคได้เท่าไหร่ละสี่ห้าก็ยัง ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ เอิมถ้าให้เผาเลยมันจะมันจะไม่ดีอ่ะ อือฮึ เอ้ย อ๋อ ลืมไป อ่าฮะ ใส่โคไปอีกสอง เหล็กยัดเพิ่ม เอ๊ะ อ๋อ ดีเลย เอิมนะ เปลี่ยนอย่างนี้ได้ก็ดี เอิม รู้ละ รู้ละทำไง ปื๊ดปึ๊บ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  ปื๊ดแปดอัน เอ๊ะ ตรงนี้มันระยะคูณของมันแล้วนี่ ลืมดู หนึ่ง เฮ้ยเหล็กมาเฮ้ยเหล็กมาดิบักเหรอ บักอีกละ ไม่ก็แหลกอะ อืมถ้าขุดอะปึ๊บ เก็บให้ไหม อย่าบอกหายอะ โอเคแปะเหมือนเดิม <laughs> เอิม อือฮึ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ๊ะเท่าไหร่หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้ากับสี่เก้า เก้า เอิม อ๋อ เอ๊ะไม่ได้นี่ เออขอทิ้งของไปก่อน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้า โอเคเรารีบใส่ เออกดชิปปุ๊บ ปุ๊บ อย่างละสามน่าจะได้นะ โอเค ของน่าหมดแล้ว น่าจะไม่ได้ขุดลาพีสมาเลยดีกว่า <laughs> สุดยอด เติมเหล็กอ่ะ อ๋อ นี่ แยกเหล็กเป็นสี่อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะ ยัง เออ อีหยังวะ iron iron เอ๊ะ แป๊บนึง อืมอืมอืมเดี๋ยวไอ้กดดิ ทำไมกดไม่ได้ อย่าบอกนะบั๊กโอเค iron หนึ่ง iron ore iron ore iron ore โกอเอ๊ะอ๋อเอ๊ะ what the bug โอเค อันนี้เผา อ๋อ เอ๊ะ ต้องกด ดูผิดตลอด อันนี้ น่าจะยังไม่ต้องเผา เติมเดี๋ยวขอแบ่งมาหน่อย แบ่งมาครึ่งหนึ่ง อือฮึ ก็เปิดโตนได้ โอ้เยอะอยู่ เอออัพได้ยัง อีกเจ็ดสิบโอเค เออหรือจะสร้างตัวใหม่อ่ะ ถ้าสร้างตัวใหม่จะได้สอง เออ สร้างตัวใหม่คุ้มกว่า แต่ต้องใช้พื้นที่เพิ่ม ขุดโคตรช้าเลยจะดิ อันนี้ เออ แล้ว แล้วมันมีการ มันมีไม้ มันแบบไม้ เฮ้ย ไม่มีหรอ มีเลี่ยน ที่ทำจากไม้ดูอยู่ในฟาร์ม อืม นี่มัน wheat อะ wheat minion ไม่ใช่ เออ แต่จะว่าไปก็มี wheat เยอะนะ เออ wheat เยอะอยู่ เออ ก็ทำได้อยู่นะ เอ๊ะ แต่ว่า wheat ไปทำอะไรอ่ะ นั่นดิ เดี๋ยวต้องดูแบบ advance อ่ะฮะ มันมีการคุยแบบ advance ปะ advance ไม่น่ามี stone platform อ๋อฮะ คือเรื่อง มันแค่ stone brick แพง เอิม เออ มันจะปลดล็อกไงวะ อ๋อ ต้องปลดล็อก gemstone อ๋อ gemstone collection ต้องใช้ ruby เออ ruby หาจาก อันนี้คือ ruby แบบ อือฮึ ฟูหลัง อ๋อ ต้องสงสัยต้องไปหาในเหมืองเพิ่มเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นสามารถให้เอกตาฮิวได้ ก็ดี Next tier ได้แล้ว แต่ยัง ควรสร้างสองตัวไหม เออ สองตัวเลยดีกว่า เออ ที่ขุดไม้เอาไปเผาแล้วดิ <laughs> นั่นสิ มาวางบล็อก ป๊อก หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อือฮึ อยากให้มีแบบตัดต้นไม้ให้อัตโนมัติอ่ะ อืม อ่ะโอเคหมดละ เออในหินนี้มันมีของไหม เออมันมีของไหมไม่รู้แหละ เออ สร้าง pickaxe แป๊บ หนึ่ง สอง อ่ะฮะ หนึ่ง ฟึบฟึบฟึบโอเค แล้วเอา bone meal ทิ้งก่อนละกัน เอ้ยหยิบมาดิเออ บอกให้เออหยิบ pickaxe ไม่ bone meal เออ แล้วใช้เท่าไหร่นะสิบใช่ไหม น่าจะสิบแหละ อ่ะ เท่าไหร่สิบ อืมครับมา เออฮะ เอิม ตรงนั้นมันระยะห่างเท่าไหร่นะ หนึ่งสองใช่ไหม สอง ก็หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สองสาม วางตรงนี้ เออแบบนั้นต้องเปลี่ยนพื้นให้มันด้วยใช่ไหมเนี่ย ลำบากอีกแล้ว อ้าว shit แล้ววะ หนึ่งสองสามอ่ะ เกือบตาย อ่ะเริ่มขูด บล็อก วางอ่ะ เขาบอกว่า this location is not perfect มันไม่ perfect ตรงไหนเนี่ย ขุดขุด เริ่มต้องหาอะไรทิ้งอีกแล้วเหรอไอ้ไซด์แล้วกัน ขุด เออ pick up minion ก่อนดิ ปุ่ม อ่าต้องหาอะไรทิ้งอีก ซีแล้วการซีเป็นเยอะไป pick up เอ้ย andesite นี่เนี่ย ของไม่จำเป็น pick up เออ villager หลบได้ไหม ไม่ได้ด้วย ลอยปะ ไม่ลอย งั้นลงไป ลงไปข้างล่างเลยนะ เออ วาง cobblestone <laughs> ปึ๊บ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  นับหนึ่ง อันนี้หนึ่ง สอง สาม โอเค เจอมุมเหมาะละ ขุดก่อน โอเค ทำให้นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจบคลิป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่า เปิด วางผิดอีก นะ โอเค ตรงนี้ หนึ่ง สอง วาง เอ๊ะ ต้องวางข้างหน้าอีกเหรอ โอ้โห ลำบากนะเนี่ย อ่า โอเค perfect แล้ว มันขึ้น perfect แล้ว โอเค เดี๋ยวจบคลิปไว้แค่นี้ เก็บห้า ปิดคลิป